ทุกคนคะ เห็นผมฉันไหม ตอนนี้ฉันกำลังเจอกับปัญหาผมแห้งเสียจากการทำสีผม และยังอยู่ที่ที่หนึ่งที่ฉันไม่รู้จัก แล้วทำไมฉันถึงเจอปัญหานี้ได้ ฉันจะเล่าให้ฟัง เริ่มจากเมื่อวาน ก่อนที่ฉันจะไปเดินริมบ่อน้ำแห่งหนึ่ง ฉันแค่เดินไปนั่งพักและเดินเล่นเฉยๆ ฉันก็ถูกดูดไป ฉันตื่นมาก็งงๆว่ากำลังอยู่ที่ไหน และเป็นที่ที่หนึ่งที่ฉันไม่คุ้นตา แล้วฉันก็ ทำไมผมฉันถึงเป็นอย่างนี้ สุดท้าย ฉันก็รู้ว่าฉันหลุดมาที่เมืองเมืองหนึ่ง ที่มีแต่ผู้หญิงผมสวยๆเต็มไปหมด <sighs> แล้วฉันก็ดันเป็นลูกสาวเศรษฐีของเมืองนี้ ทุกคนผมสวยจนฉันเสียความมั่นใจไปหมด ฉันจะทำยังไงดี ทันใดนั้นเอง
เจ้าไม่ต้องตกใจ ข้าเป็นคนนำให้เจ้ามาที่ที่นี่เอง
ฮะ ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมผมฉันถึงเป็นแบบนี้
ก็เจ้าน่ะสิ ดันไปทำสีผมต้องห้ามของเมืองเรา ก็เลยทำให้เจ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเจ้าอยากจะกลับมามีผมสุขภาพดี ก็จงไปหาวิธีมาบำรุงผมซะ แล้วข้าจะเป็นคนพาเจ้ากลับไปยังที่ที่ของเจ้านั่นเอง
ฉันไปหาวิธีบำรุงผมจากทุกที่ที่เขาบอกว่าดี ให้คนออกไปตามหาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดมาจากเลือดไก่ สารสกัดมาจากหางลิง หรือสารสกัดมาจากดอกไม้ที่ต้องรอวันแรมสิบห้าค่ำกว่าจะไปเก็บได้ มันใช้เวลาตามหานานมากกว่าจะได้มา แล้วใช้ได้ไม่นานก็หมด แถมผมยังไม่ดีขึ้นอีก ฉันจะทำยังไงดี